สวัสดีครับ
ค่ะ พวกเราทีซีเอส
พวกเราทีซีเอส
ค่ะจารุนันท์ อินทรังสีทำหน้าที่เป็นผู้กำกับ
ค่ะศิลพรคงทนทำหน้าที่เป็นช่วยผู้กำกับ
ค่ะ วิภาวดีทำหน้าที่เป็นผู้จัดการกอง
ค่ะ จารีวรรณ สอนเพชร กำกับ
ครับเศรษฐวุฒิ หนอทอง ตากล้องครับ
ถ้าถามถึงว่าทำไมครั้งนี้ ที ซี เอส ถึงทำหนังออกมาตลก ก็เพราะว่าปกติ ที ซี เอส จะทำหนังออกมาในแนวดราม่าเน้นอารมณ์สะเทือนอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะ และทีเนี้ยเราก็อยากเปลี่ยนแนว อยากเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการให้ความสนุกสนานกับคนดู แล้วก็เป็นการสร้างหนังในอีกรูปแบบหนึ่งของ ที ซี เอส อะค่ะ
ค่ะ ในการทำหนังเรื่องนี้นะคะ ก็มีแนวคิดมาจากการใช้จักรยาน เพื่อลดการใช้พลังงาน และลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนของกลุ่มเด็กสามคนในเรื่องนะคะ ที่พยายามจะรณรงค์ให้เพื่อนๆในโรงเรียน หันมาสนใจในการใช้จักรยาน แต่ก็ไม่เป็นผล จึงให้ไอดอลของโรงเรียนนั่นก็คือโป๊ตเป็นตัวกลางในการสื่อสารให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในโรงเรียน หันมาใช้จักรยาน แทนการใช้มอเตอร์ไซค์กันมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็ซึ่งกว่าจะได้หนังเรื่องนี้มานะคะ พวกเราก็ต้องผ่านอุปสรรคต่างๆนานานะคะ แม้กระทั่งแบบทีมงานเองนะคะ ก็มีปัญหาสภาพอากาศหรือเกี่ยวกับการจัดนักแสดงค่ะ
ค่ะสำหรับปัญหาแรกนะคะในการถ่ายทำก็คือบทภาพยนตร์ที่เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แล้วก็นักแสดงที่แสดงไม่ได้อารมณ์ตามที่เรากำหนดไว้
สามสองหนึ่ง action
น้ำแข็งไม่กอมในโฆษณาวะ
หนึ่ง action
เฮ้ยทำไม โยน
Action
ทำไมน้ำแข็งไม่เห็นกอนี่เหมือนในโฆษณาวะ
ค่ะสำหรับอีกหนึ่งปัญหานะคะก็คือในเวลาที่ผู้กำกับไม่อยู่หรือว่าผู้กำกับอาจจะหลงลืมอะไรไปบ้างค่ะเราก็คอยเตือนแล้วก็คอยสะกิดผู้กำกับอะค่ะให้ทำต่อไปได้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับในกองถ่ายนะคะ เราต้องใช้นักแสดงมาก เมื่อมีคนมากนะคะ ก็อะไรก็ยุ่งยากมากมายนะคะ ก็ปัญหาก็ตามมาทั้งเวลาของนักแสดงแต่ละคนไม่ตรงกัน แล้วก็หลายๆอย่างก็ปัญหาตามมาเยอะแยะค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
น่าหวาดเสียวเหมือนกันครับ
ขอสามครั้งครับจากนี้ไหม เอาไว้ก่อน
ค่ะ แล้วก็เรื่องของจักรยานหลาย ๆ คันที่ใช้ในการประกอบฉากนะคะ ก็เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเรามีจักรยานไม่มากพออีกทั้งยังชำรุดอีกนะคะ เราจึงต้องระดมคนมาช่วยกันซ่อมแซมค่ะ
เอาเลยอ่านะครับ
เข้าสู่ซีนที่
พูดไกลๆเนาะ
สิบสิบเอ็ดซีนที่สิบเอ็ดนั้นซึ่งเป็นซีนจบจบ ลง
ครับปัญหาของการถ่ายภาพนะครับก็ คือว่า เรื่องแสงนะครับมาอันดับหนึ่งแสงมันก็จะมามามาหายหายนะครับแล้วช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนนะครับก็อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือฝนครับเวลาฝนตกเราก็ไม่สามารถถ่ายอะไรได้เลยครับและบาง
เฮ้ยตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ช็อต เราสามารถแก้ได้ครับเราก็แก้ไปครับ
เห็นฉันเห็นโลกมันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกันฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดูต้องรู้ว่ามันเป็นอย่างไร เห็นฉันเห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้
อ่าครับตอนนี้ก็เป็นช่วงรอที่จะออกไปถ่ายทำ
มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบ
ระหว่างฝนตกเราแวะกินข้าวที่เซเว่น
ไปสุดขอบฟ้าไกล แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้นคำหนึ่งคำ
ตอนนี้เราจะไม่ไปไหน
อาจพา ไปไกลแส
ไป
นไกล
กติกามันมีอยู่ ต้องเดินทางไปสองกิโลเมตร
เห็นฉันเห็นโลกมันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกันฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดูต้องรู้ว่ามันเป็นอย่างไร เห็นฉันเห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปสุดขอบฟ้าไกล
ยืดหยุ่นได้ทุกสถานการณ์
แล้วฉันก็เดิน
สำหรับทฤษฎี
ไปนะมึงเงียบทำไม
ไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้นคำหนึ่งคำ
เฮ้ยพรุ่งนี้เย็นเจอกันป่ะ วันนี้ Action
อาจพาไปไกลแสนไกล
เฮ้ยเย็นนี้เจอกันป่ะเออ ไอ้เหี้ยไอ้หัวเออรู้ว่า
เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบอาจฟังดูเข้าที
เฮ้ยฟัง เย็นนี้เจอป่ะ ไอ้หัวเหี้ยวะ
แต่ที่จริงความลับของคำตอบมันคือคำถาม
ต่อไป มันคือคำถามต่อไป แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น
หลักเศรษฐกิจพอเพียง ของพ่อหลวง จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเรา ดีขึ้นอย่างแน่นอน
คำหนึ่งคำ อาจพาไปไกลแสนไกล แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้นทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสนไกล
โอเคครับตอนนี้รถยนต์รถยกยกรถขึ้นรถละรถยนต์แล้วครับ เจอกันครับ ครับต่อไป
ครับพวกเราชาว TCS นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วยติดตามงานของพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ และถ้างานของพวกเรามีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ
ที
ที พี เอส ขอขอบคุณค่ะก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสิ่งที่เคยเดินทางตามหา
ครับ
ไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้เอง